เป็นเกมที่ สร้างความ สุขให้พวกเราเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นเกมชี้ชะตาที่ว่าเราจะได้อยู่ใน VNL ต่อหรือไม่ในปีถัดไปค่ะ ซึ่งหนูมองว่ารูปแบบเกมวันนี้ เราทำออกมาได้ดีมากๆค่ะ ทุกคนร่วมแรงร่วมใจใส่พลังกันไปทั้งหมดแบบที่ว่าทุกคนมีค่ะ เพื่อที่จะทำออกมาให้มันได้ดีที่สุด เกมแรกเราเปิดมาดีมากแบบหนูมองว่าทุกเซตวันนี้ ทั้งเราและเขาอ่ะ เล่นกันอย่างดีมากๆค่ะ คือทุกคนไม่อยากแพ้ ทุกคนเล่นด้วยความแบบพยายามอย่างสูงค่ะ เป็นเกมที่ดีมากๆค่ะ ต้องขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณแฟนๆทุกคนค่ะ ที่เป็นกำลังใจดีๆให้กับพวกเราค่ะ หนูรู้ว่าปีนี้มัน ผลมันอาจจะไม่ได้สมหวังอย่างที่ทุกคนตั้งใจ ตัวนักกีฬาเองก็ มีผิดพลาดบ้างในบางครั้งและในหลาย ๆ ครั้ง แต่ทุกคนยังคอยเป็นกำลังใจส่งพลังใจดีๆให้พวกเราค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ที่ยังยืนหยัดอดทนแล้วก็อยู่เคียงข้างเราค่ะ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ
เกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่กดดันมากๆ คือเรามีแค่เป้าหมายเดียวคือต้องชนะ หรือไม่ก็ต้องเล่นให้ได้ 5 เซต เราถึงจะอยู่รอดใน VNL แต่วันนี้หนูเห็นทุกคนแบบสู้ช่วยกันมากๆ แล้ววันนี้ผลลัพธ์ก็ออกมาแบบเราเล่น 5 เซตตามเป้าหมาย แต่ว่าเราไม่สามารถชนะได้ในเซต 5 หนูก็จริงๆอ่ะพวกเราสู้จนเซต 5 เลยนะ พวกเราอยากชนะมากๆ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนสู้เต็มที่มากๆค่ะวันนี้ ก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะ เราไม่ตกชั้น VNL แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจพวกเราเยอะๆนะคะ คือ หนูรู้ว่า มันจะอาจไม่ดีบ้าง หรือว่าไม่ถูกใจใครบ้าง แต่หนูก็เชื่อว่าทีมของเราคือทีม แล้วพวกเราช่วยกันมากๆ พวกเราเต็มที่กันมากๆ อยากให้ทุกคนฝากเชียร์แล้วก็ติดตามกันด้วยค่ะ
ก็เป็นต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่แบบกดดันและสนุกมากๆ ก็เพื่อนๆทุกคนช่วยกันเล่นอย่างเต็มที่มากๆ โดยเฉพาะเซต4นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเล่นเล่นแบบ คือเราจิตใจจดจ่ออยู่กับเกมนั้นมากเพื่อที่จะอยากได้ <laughs> ชัยชนะในเซตนั้นนะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีม ขอบคุณสตาฟขอบคุณทุกๆคนเลยที่ว่า ช่วยกันทั้งนอกสนามแล้วก็ในสนามค่ะ
ก็วันนี้รู้สึกว่า คือเราต้องบอกเลยค่ะว่าเราทุ่มเทกับมันมาก เพราะเรารู้ว่าผลการแข่งขันที่ผ่านมามันเป็นไง เราก็เลยคิดว่าโอเควันนี้คือเราสู้ทุกวันอยู่แล้วค่ะ ผลออกมามันก็เลยแบบ คือมันต้องสู้อ่ะพี่เพราะว่า ถ้าเราไม่สู้อ่ะเราก็แบบจะตกชั้นเหมือนที่ทุกคนรู้ใช่ไหมคะ แต่คือวันนี้หนูก็ในตัวหนูคิดว่าถ้าหนูมีโอกาสลงไป หนูก็จะบ้าให้สุด ใช่แล้วก็จะผ่านไปให้ได้อะคือหนูรู้สึกว่าเข้าไปอะคือหนูไม่รู้ว่าเราจะทำได้แต้มหรือไม่ได้แต้มแต่แค่รู้สึกว่าเข้าไปอะทุกคนต้องมี energy ร่วมกับหนูแล้วก็ทีมอะคือมันเขาเรียกคะถ้าเกิดเราหงอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าเหมือนเราจะไม่สู้มันอาจจะแบบแพ้ไปเลยก็ได้แต่รู้สึกว่าหนูเข้าไปอะโอเคหนูสามารถกระตุ้นทุกคนได้แล้วคือหนูจะบอกตลอดว่าหนูเอานะพี่สู้นะสู้กับหนูก่อนใช่ค่ะแล้วพอมันมี energy ตรงเนี้ยขึ้นมามันก็เลยรู้สึกว่าภาพรวมๆที่หนูทำไปอ่ะมันโอเค
อยากจะบอกอะไรฝากอะไรทิ้งท้ายกับแฟนๆที่ทั้งมีเป็นกำลังใจแล้วทั้งกระตุ้นในอีกแง่หนึ่งที่ทำให้เราฮึดขึ้นมาได้
ค่ะหนูก็อยากฝากพี่ๆทางบ้านนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะที่ส่งกำลังใจมาให้ทีมชาติของเรานะคะพวกหนูก็ ทำเต็มที่ทุกแมตช์ค่ะแล้วก็วันนี้ก็ถึงมันจะไม่ชนะแต่หนูก็คิดว่ามันประสบความสำเร็จค่ะว่า มันยังไม่แบบเหมือนอย่างใจเราหวังแต่หนูก็คิดว่าโอเคปีนี้ยังไงเราก็ ยังมีปีหน้าให้พวกพี่ได้เชียร์ค่ะแล้วก็อยากขอบคุณมากๆจริงๆค่ะที่ ส่งกำลังใจมาค่ะแล้วก็อยากให้พี่ๆนะคะคอยติดตามแล้วก็คอยเชียร์เป็นกำลังใจให้กับพวกหนูด้วยค่ะก็ยังมีอีกหลายแมตช์ที่ให้พวกพี่คอยเชียร์นะคะขอบคุณค่ะ